สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้สนามกีฬาปิดแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เล่นได้แค่ข้างนอกเท่านั้นนะ ข้างในปิดแล้ว ส่วนวันนี้นะครับก็ ไหนๆมันก็ปิดแล้วก็คงเล่นได้แค่ข้างนอกนะ วันนี้ผมก็จะต่อยอด ท่า ฝึกท่า Frontside Feeble Grind นั่นเองเป็นท่าใหม่นะครับ คือลองฝึกมาได้รอบหนึ่งแล้วล่ะ ก็ เหมือนจะจับทางได้นิดนิดหนึ่งไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะ ไหลไปได้หรือเปล่า หรือจะยืนไปได้หรือเปล่าก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ ว่า วันนี้เนี่ยจะทำได้หรือไม่นะ โอ้ลมอย่างแรงนะครับที่ข้างนอก
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's
โอเค ตอนนี้วอร์ม 50 เล็กโอเคละใช้ได้แล้วเดี๋ยวนี้มาดูถ้าเผื่อใครยังไม่รู้จัก Frontside Feeble นะครับ Frontside Feeble ก็คือ เหมือน front board นะครับ แต่ว่า มันจะ ไปประมาณแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เกี่ยว ล้อ truck มันจะเกี่ยวประมาณนี้นะครับ เวลากระโดดมา แบบเหมือนจะ 50 แต่ว่าข้างหน้า ล้อหน้านี่เลยออกไปนั่นเอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาฝึกท่านี้แหละ จัดไป
Something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
เอาละครับ วันนี้ก็คง ไว้เพียงแค่นี้เนี่ย มาเล่นซ้อมท่าใหม่ให้ดูนะครับ Frontside Feeble Grind ก็ได้ประมาณแค่นี้ก็คือแค่ขึ้นไป ทั้งท่าไว้ข้างบนเท่านั้นแต่ยังเลื่อนไปไม่ได้นะครับ ต้องไป กลับไปซ้อมให้คล่อง ให้มันชัวร์กว่านี้ ตอนนี้ขึ้นไปยังเป็นแบบ 50 อยู่เลยนะครับ แล้วเวลามันพลาดมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะท่าเนี้ย สมมติว่าเราจะขึ้น 50 ใช่ป่ะแต่แบบมันแพะออกไปอย่างเงี้ยโอ้โห ค่อนข้างอันตราย พอสมควรนะเดี๋ยวผมเอาฝึกไว้ หลังวิดีโอเรื่อยๆดีกว่านะครับจะได้ไม่กดดันด้วยแล้วก็เล่นแบบ ชิลๆแล้วกันนะมันจะได้ไวมากกว่านี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าสนามกีฬาจะเปิดเมื่อไหร่นะครับถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้ใน Facebook Page แล้วก็บน YouTube ให้แล้วกันถ้าใครจะมาเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็เล่นด้านนอกไปก่อนนะน่าจะเล่นเหล็กยาวๆนะ <sighs> บ๊ายบายเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย <sighs> ลองอีกหน่อยดิ